New York Post เขามีโปรไฟล์เกี่ยวกับโลกของ Candace Owens ว่าแต่งงานกับใครทำไมกล้าพูดถึงชาลีเคิร์กทั้งที่เคิร์กนั้นเสียชีวิตไปแล้วก็ยังลากชื่อมาแล้วก็พยายามวิเคราะห์ต่อว่าชาลีเคิร์กโดนเก็บแน่ชาลีเคิร์กก็อาจจะโดนเก็บ แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีวิธีการพูดโดยที่เคารพผู้ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เคารพผู้ซึ่งเป็นภรรยาที่ต้องสูญเสีย แต่แคนดิสเขาก็ถือว่าเขาเป็นคนซึ่งรู้จักชาลีเคิร์กมาก่อนก่อนเอริกาเคิร์กด้วยซ้ำไปอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเป็นเพื่อนมาก่อนนะเพราะฉะนั้นจะไม่ยอมให้เพื่อนตายฟรีอะไรอย่างเงี้ยคือแคนดิสโอเวนเนี่ยซึ่งมีหนึ่งเดียวจริงๆนะในสหรัฐที่มีทั้งรูปร่างหน้าตา แล้วก็มีศักยภาพในการดึงดูดผู้ชม มีทั้งการใช้ภาษาที่แหลมคมด้วยอ่ะแต่ปัญหาของแคนดิสก็คือว่าสมมุติว่าเธอเชื่อในเรื่องซึ่งมันเป็น conspiracy เรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรแบบนี้เธอก็จะ run away โดยที่เธอไม่มีเช็คอะเธอไม่มีเช็คคือเธอไม่มีจุดสมดุล ซึ่งสามารถเปิดโอกาสให้คนอื่นดึงเธอกลับมา คือกู่ไม่กลับพูดง่ายๆจริงๆมันน่าเสียดายเพราะว่าแคนดิสเนี่ยสามารถใช้อิทธิพลในการโน้มน้าวคนให้เชื่อในหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งมันเป็น conspiracy theory ซึ่งจริงๆ แล้วอาจจะมีข้อเท็จจริงอยู่บ้างไงชาลีเคิร์กคงโดนเก็บ แต่ว่ามันมีวิธีพูดถึงชาลีเคิร์กโดยที่เคารพความรู้สึกของภรรยาของชาลีเคิร์กแต่กลายเป็นว่าแคนดิสพูดไปพูดมาดันไปกล่าวหาระดับเชื่อมไปถึง FBI ทำเนียบขาวแล้วก็มอสซาดซึ่งคนก็อยากเห็นว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลไหมที่แบบมอสซาดเนี่ยพยายามเก็บชาลีเคิร์กผมก็อยากจะเห็นแล้วก็สื่อกระแสหลักในสหรัฐก็พร้อมที่จะเชื่อ สื่อกระแสหลักในสหรัฐเนี่ยเขาเรียกว่า credulous นะฮะ credulous คือ credulous คือมีความพร้อมที่จะเชื่อ ผมว่า credulous กับความเป็นจริงที่ว่ามอสซาดอาจจะเก็บชาลีเคิร์กเพราะชาลีเคิร์กเขาเตรียมที่จะเปิดหลายประเด็น ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์ IDF แล้วมันจะเป็นการหัก Republican กันเอง แต่ว่าถ้าคุณดูคลิปของการโดนยิง และคุณดูระยะการยิง และคุณดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันก็มีหลักฐานนะฮะว่าเด็กที่ยิงคนนี้ก็เป็นเด็กคนนี้จริงๆอ่ะเป็นวัยรุ่นคนนี้โดยที่ไม่ได้เป็น spy จากข่าวกรองของอิสราเอลเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าทฤษฎีแต่ละเรื่องอย่างเช่น ภรรยาของมาครงเป็นผู้ชายมาก่อน ก่อนที่จะมาเป็นผู้หญิง ตอนแรกผมก็อยากจะเชื่อ เพราะว่าผมดูหุ่นของบริจิตผมก็ไม่แน่ใจว่าหุ่นเธอไม่ใช่หุ่นแมริลินมอนโรไงแต่ว่าผมดู story ไป story มารวมทั้งวิธีการพูดจาแล้วก็วิธีการชี้แจงแล้วก็กิริยามารยาทของภรรยาของมาครง ผมก็เลิก buy ไอเดียของแคนดิสมันมีเฉพาะบางประเด็นที่แคนดิสเปิดแล้วแบบเป็นเรื่องซึ่งแบบชัดเจนว่าโอเคตอนที่เธอแฉ Black Lives Matter แต่รอบนี้ปรากฏว่าพอเธอหักกับเบนช p โรซึ่งเป็นสายนิยมเนทันยาฮูแล้วพอเธอมากล้าวิพากษ์วิจารณ์ภรรยาของชาลีเคิร์กแล้วเธอไม่ยอมหยุดในหลายเรื่อง รวมไปถึงตั้งแต่ประเด็นที่แบบไม่ให้ลูกฉีดวัคซีนเลยทุกวัคซีนนะไม่ใช่แค่โควิดอะในที่สุดเนี่ยแคนดิสโอเวนเลยพัง แต่ว่าประเด็นก็คือว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณทำอย่างที่แคนดิสโอเวนทำเนี่ยแล้วถ้ามีสาวกติดตามคุณอยู่คุณก็สร้างรายได้ต่อไปได้ในฐานะผู้ซึ่งเป็น Influencer มันไม่มีใครจับคุณเข้าติดคุกติดตาราง แล้วก็ไม่มีคดีหมิ่นประมาทที่คุณอาจจะโดนฟ้องโดยผู้อื่น ฉะนั้นคุณก็อยู่ต่อไปได้จนกว่าจะมีคนซึ่งเกลียดชังคุณพอแล้วก็ยิงคุณตาย ซึ่งก็ไม่แน่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าวิธีการปล่อยประเด็นของแคนดิสมันทำให้คนอื่นเนี่ยโดนความรุนแรงอย่างเช่นแคนดิสทะเลาะกับทิมพู influ อีกคนหนึ่งปรากฏว่ามีคนขับรถผ่านบ้านทิมพูแล้วก็ลอบยิง ซวยไปด้วยพอทะเลาะกับแคนดิสมีคนมาลอบสังหาร คือไม่ได้มีคนไปลอบสังหารแคนดิสแต่ว่าดันมีคนไปลอบสังหารทิมพูล ในไทยเนี่ยคุณจะเห็น influ ทะเลาะกันเยอะ แต่ว่ารอบเนี้ย influ ฝั่งอนุรักษ์นิยมในสหรัฐที่ทะเลาะกันรอบเนี้ยในประเด็นซึ่งเกี่ยวกับอิสราเอลมันหนักมาก มันแตกแยกขั้นรุนแรงในแบบที่แบ่งตรงกลางพรรครีพับลิกันเลยนะฮะ แต่ว่าแคนดิสเป็นคนซึ่งเขาเรียก photogenic พอภาพแคนดิสมาลงซ้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรในสหรัฐคนจะคลิกอ่าน เพราะว่าคนอเมริกันจะมีรสนิยมซึ่งชอบคนหน้าตาแบบแคนดิสโอเวนส์นะหน้าเธอขายได้มากนะ photogenic มากนะทั้งที่เรื่องที่เธอพูดมันอาจจะไม่มีสาระนะฮะแต่เธอพูดสนุกแล้วก็เธอจัดแสงได้เก่ง ผมตามเธอเพราะว่าเธอเป็นพอดแคสต์ซึ่งทำ lighting ได้เก่งมาก แล้วเธอเปล่งเสียงได้มีพลัง นั่นคือความเก่งของแคนดิสนะฮะแต่นิวยอร์กโพสต์เขาซัดเต็มแล้วแต่แคนดิสก็คงจะรอด แต่ก็มีบางเรื่องที่เธอพูดแล้วมันทำให้มีการเบิกเนตรนะฮะ แต่ว่าเรื่องที่เธอแบบ toxic ไม่เกรงใจใครเลยก็มันก็หนักมือเหมือนกัน เธอได้แสดงท่าทีว่าเธอพร้อมเป็นเพื่อนคานเยเวสไง ตอนที่คานเยเวสแสดงท่าทีต่อต้านด่าทอชาวยิวอ่ะ เธอก็เลยเสียคะแนนเหมือนกับว่าเธอไม่เห็นใจชาวยิวเลยแล้วดันไปเห็นใจคานเยเวสมากกว่า ซึ่งตอนนั้นเธอก็โดนวิจารณ์ไปอย่างหนักเหมือนกันนะฮะ